สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องใจใจหนึ่งสองห้า ตอนนี้คุณอยู่กับ game Toilet Tower Defense นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่น Duo ในโหมด Nightmare นะครับ ซึ่งไฮไลท์หลักเราในวันนี้นะครับ ก็คือ Toxic Upgrade Titan Camera Man นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าหลังจากผมไปทดลองหลายรอบมากเลยเนี่ย ในความเป็นจริงเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเอาตัวละครแบบโหดแบบที่ผมกับเพื่อนเอาไปก็ได้ ในความเป็นจริงแบบไม่ต้องเอา godly ไปก็ยังได้นะครับ เอาแต่แบบตัวฟาร์มเงินกัน stun แล้วก็ไอตัว Toxic เนี่ยก็พอแล้ว ซึ่งอันนี้จะเป็นการทดลองรอบที่สองของผมนะครับ ในความจริงรอบแรกเนี่ยก็คือผมกับเพื่อนอ่ะ ผมจะเล่นหน้าแล้วก็เพื่อนจะไปเล่นอยู่ด้านหลังนะครับ แต่ว่าพอทดลองปุ๊บกลายเป็นว่ามอนไม่หลุดไปด้านหลังนะครับ คือผมคนเดียวเอาอยู่เลย ในขณะที่มอนเลื่อนมันก็แบบคูณสองด้วยนะ แต่แบบยังเอาอยู่ ก็เลยรอบนี้เพื่อนก็จะมาเล่นหน้าด้วยเลย จะได้แบบจบตั้งแต่ข้างหน้า ซึ่งเริ่มแรกนะครับเราก็จะวางตัวซานต้าไปก่อนแบบปกติเลยนะครับ วางให้ครบเลย แล้วก็ตัวที่ใช้เคลียร์ต้นเกมนะครับ ผมก็แนะนำถ้าไม่เป็นเรนเดียร์ก็ Green Laser นะครับหรืออาจจะตัวอื่นก็ได้ตามแต่ความเหมาะสมนะครับ แต่ถ้าแบบ Green Laser เนี่ยที่ผมไปลองในไลฟ์ในช่อง jtni Kingdom นะครับ กด ห้า ใช้ Green Laser เอาต้นเกมไหวนะครับ เออ ถ้าแนะนำที่สุดก็ Green Laser แต่ถ้าไม่มีก็ใช้ Reindeer ก็ได้ครับ หรือใช้ตัวอื่นก็ได้ เอาแค่ให้ต้นเกมเคลียร์ได้พอสมควรก็พอนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ไททันแบบสัก wave ที่สิบกว่าๆ ตอนนี้ก็เคลียร์ตัวต้นเกมไปก่อน ซึ่งพระเอกของเราในงานเนี้ยก็คือ Toxic Upgrade Titan Cameraman ใช่ไหม ซึ่งมันจะขายอยู่ใน Marketplace เนี่ยประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย gem นะครับ แนะนำว่าลองหามาดู มาพอเราวางตัวเงินครบแล้ว แล้วก็วางเรนเดียร์นะครับ เพื่อนผมก็วางเลเซอร์เขียว คราวนี้ก็อัพตัวเงินยาวๆเลยนะครับ พอตัวเงินเราได้ประมาณเวลสี่เวลห้าเวลหกนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มวางไททันแหละ เพราะว่าเดี๋ยวจะมี Buzzsaw มานะครับ แล้วก็ Mutant ซึ่งอาจจะเคลียร์ไม่ทัน แล้วก็จะเริ่มวางนะครับ นี่พอวางปุ๊บก็คือ ข้อดีตัวนี้นะครับ skill มันเนี่ยเป็นแบบ splash ก็คือตีหมู่ แถมติดพิษด้วยครับ ติดพิษมี damage แล้วก็ยัง slow ด้วย damage per second ก็แบบไม่ได้น้อยๆครับ ดี พี เอส อะประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ก็เรียกว่าถือว่าอยู่ในเกณฑ์แรง แรงใช้ได้เลย วางในความเป็นจริงเนี่ยใช้ประมาณ สามถึงสี่ ตัวนะครับ ในการ solo Nightmare ไอ้ไททันตัวเนี้ย พอคราวนี้เราวางเวลหนึ่งใช่ไหมแล้วก็สลับสลับอัพเก็บตัวเงินนะครับ แบบตัดสินใจเอาเองเลยว่าถ้ามันไหวก็ไปอัพตัวเงิน ถ้าไม่ไหวก็อัพอัพ แต่ผมว่าไว้สักแบบประมาณเวลสองเนี่ยยันถึง wave สิบหก สิบเจ็ดได้เลยนะครับ แล้วค่อยอัพต่อ ไปอัพตัวเงินยาวๆเลย สามสี่ wave เพราะประมาณเวลสองเนี่ยก็คือไม่มีทางหลุดละแบบ Police Buzzsaw อะไรไม่หลุด แต่เดี๋ยวจะไปช่วงประมาณ wave ที่สิบแปดต้องอัพขึ้น เพราะว่า damage อาจจะไม่พอนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็จะปล่อยให้เพื่อนผมดองเงินรัวๆเลยนะครับ ให้เพื่อนแบบซื้อทีเดียว godly ไปเลย เพราะว่าตัวเราเนี่ยแบกต้นเกมไหวอยู่แล้ว เพราะว่ามันแบบ splash แล้วก็ slow แล้วก็แรงด้วย ก็เลย chill ครับ แล้วก็ skip ไปเลยยาวๆ พอมาถึง wave สิบหกนะครับ wave สิบเจ็ดเข้าปุ๊บผมก็จะอัพขึ้นเป็นเวลสามแล้ว เพื่อให้ damage มันจัดจ้านมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวกัน stun เนี่ยไม่ต้องรีบวางก็ได้นะครับ ไปวาง wave สักยี่สิบกว่าๆได้ เพราะว่าตัวเราไม่โดนตันละ เพราะเราจะเอาซานต้านะครับไปวางเรียงเพื่อกัน stun ไว้ข้างหน้าแบบนี้เลยนะครับ พอมันสักเวลสามเนี่ยแล้วก็อัพไปเลยนะครับ อัพไอตัวซานต้าเนี่ยให้ได้ประมาณเวลเจ็ดทุกตัวเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราอาจจะดูว่าถ้าเกิดไหวอาจจะอัพซานต้าขึ้น ถ้าไม่ไหว ผมแนะนำว่าอัพ Toxic เนี่ยให้ตันไปเลยก็ได้ตัวเดียว จากนั้นเราค่อยไปอัพซานต้าก็ได้ครับ เพราะว่าระหว่างที่เราอัพซานต้าต่อก็เดี๋ยวให้เพื่อนคอยเสริมเรื่อง damage ก็ได้ครับ เพราะว่าเพื่อนก็จะมีซานต้าที่เวลตันแล้ว แต่ในคลิปนี้จะเป็นกรณีที่เล่นง่ายหน่อยนะครับ ก็คือเพื่อนมีแบบ godly ตัวโหดอะไรแบบเนี้ย ก็คือ chill เลยไม่ต้องกลัวเรื่อง damage เลยนะครับ คือฟอร์มท้ายที่สุดแหละ มันจะใช้ไอ้ Toxic แบบประมาณ สองสาม ตัว godly อีกสองตัวก็ผ่านแล้วครับ ถ้าเป็นดูโอนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น สาม คน สี่ คนหรือ ห้า คนเนี่ย ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถไปดูได้ในไลฟ์ช่อง jtni Kingdom เลยนะครับ ซึ่งจะมีการไลฟ์ในช่วงช่วงนี้ ก็จะมีการแบกดันด้วย บอกเลยว่าไหวชิล ก็ใช้เซตนี้นี่แหละครับในการแบก ถัดมาหลังจากที่เราอัพไททันตันหนึ่งตัวนะครับ คราวนี้เราก็มาวางตัวแก้ stun นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่มีเนี่ย หรือเพื่อนมีเนี่ย ก็ให้วางช่วงประมาณข้างๆซานต้านะครับ ตรงเรนเดียร์เลย แล้วก็ให้มาวางไททันต่อเนี่ย ตรงโซนตรงนี้นะครับที่ผมวางเนี่ย ก็คือวางกันตรงนี้เลย ข้างหน้าข้างหลังนะครับ เพราะจุดตรงนี้ก็คือมันจะแบบโดนรอบวงเลย ส่วนไอตัว buff เนี่ยที่ผมเอามาวางเนี่ยก็คือวางเล่นๆนะครับ ไม่ต้องใช้เลยก็ได้ ตัวมันไม่ได้แบบดีขนาดนั้น ถัดมาระวังเรื่อยๆก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้ก็คืออัพไททันเรื่อยๆ สบายนะครับ คือเคลียร์ไงก็ทัน ไม่ต้องมี godly ก็ได้นะครับ มีแค่ไททันตัวเนี้ยอย่างเดียวเลยก็เคลียร์ไหวอยู่ดีนะครับ ให้เพื่อนแบบวางตัวอะไรก็ได้ ไม่ต้องโหดมาก ยู ที ซี ก็ได้ หรือแบบ Titan Speakerman ก็ได้ อะไรก็ได้นะครับ Mech ก็ได้แบบเนี้ย ก็ไหวหมดนะครับ คราวเนี้ยเราก็แบบเคลียร์ยาวๆเลยนะครับ ตอนเนี้ยจะไม่มีอะไรน่ากลัวเลย แต่จะไปมีความเสียวๆ ช่วง wave ที่ สี่สิบเก้า นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเร่ง speed คลิปไปเลยนะครับ มาตอนนี้ก็ wave ที่ สี่สิบแปด แล้วนะครับ ซึ่งผมบอกว่า wave ที่ สี่สิบเก้า น่ากลัว เพราะว่า ถ้าเกิด damage ไม่ถึงนะครับ มีเสี่ยงมากที่ grid จะวิ่งพุ่งชนบ้านนะครับ เพราะว่า wave ที่ สี่สิบเก้า นะมันจะมี grid ออกมา ซึ่งบอกเลยว่า ถ้าไม่เล่นด่านปาล์มเนี่ย ก็คือมีสิทธิ์สูงมากเลยที่ grid มันจะแบบวิ่งชนบ้าน ถ้าเรา damage ไม่ถึงนะครับ แล้วผมแนะนำว่าถ้าใครแบบมีนะก็แนะนำว่าพก Clockman ไปด้วยหนึ่งตัวนะครับ ไว้ใช้กด skill ตอน wave ที่ สี่สิบเก้า เอาไว้กันตายนะครับ แบบไม่ใช่แบบเล่นมานานถึง wave ที่ สี่สิบเก้า ปุ๊บแพ้แล้วเนี่ย มันก็จะเสียดายนะครับ ก็เผื่อๆเอาไว้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นประมาณนี้แล้วเนี่ย ก็คือชิลๆแล้วครับ เพราะว่าเนี่ยของผมคือ damage มันแบบเหลือเฟือ กิจไม่รู้หายไปไหนละ หลักๆในเซตนี้ก็ง่ายๆก็คือต้องมีตัว toxic ตัวหนึ่ง แล้วก็ทั้งสองคนต้องมีแบบตัวฟาร์มตังตัวอะไรก็ได้นะครับ ที่มันแบบพอเล่นได้อะไรก็ได้เลย แล้วก็ต้องมีแบบ medic ไม่ก็แบบโดรนนะครับ เอามาใช้ให้หาย stun แล้วก็ตัวเคลียร์ต้นเกมพวกเรนเดียร์กินเลเซอร์อะไรพวกนี้ แค่นี้ครับ ที่เหลือก็ฟรีสไตล์ หรืออาจจะปรับลดได้มากกว่านี้ก็ทดลองดูได้ครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ